How are you feeling? How are you feeling now?
โอเควันนี้ก็มาถึงที่พักนะครับ นานอนโฮมสเตย์ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่ก็จะเป็นแบบนาขั้นบันได อากาศดีเลยนะเนี่ยธรรมชาติดิบๆเลย แล้วนี่ก็เป็นที่พักแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน อืม อ่า ก็ดี มีลานระเบียงให้นั่ง นี่ครับ ห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ห้องพัก มี ปลั๊กไฟนะครับ มีไฟฟ้าใช้ด้วย เป็นมุ้งนอน นะครับ เออ ก็โอเคนะ ยังเป็นธรรมชาติดิบๆเนี่ย เนี่ยคือ เป็นที่พักแห่งเดียวของ ที่นี่ด้วย โอเคอยู่เนี่ย แจ๋วเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันหน่อย ที่นี่ก็เป็นห้องน้ำรวมครับ ไม่ได้ในตัวนะ เป็นห้องน้ำรวม เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงหลัง โฮมสเตย์ครับ ก็จะมีอยู่ สามสี่หลัง ก็จะเป็นแบบชักโครกครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เหมือนกัน ห้องน้ำเหมือนกัน นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำครับ ก็จะมี ฝักบัว แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะ ครับผม น้ำอุ่นไม่มี น้ำค่อนข้างเย็นเลยตอนนี้ ก็นี่ตอนนี้ก็บรรยากาศอย่างนี้ฝน ตั้งแต่ผมมาเนี่ยฝนยังไม่หยุดตกเลยมันไม่ได้ตกแรงนะมันตกแบบ ปล่อยๆอ่ะ ห้องพักก็ มีอยู่ห้าหลังครับ ก็จะเป็นเหมือนกันหมด น่าจะรวมอันนี้ด้วยป่ะ น่าจะใช่ นี่น่าจะ สำหรับหลายคนหรือเปล่า อืม นี่น่าจะแบบ นอน สามคนสี่คนมั้ง บรรยากาศดีอยู่นะเงียบดิ เดี๋ยวพาลงไปเดินดูตรงสะพานหน่อย อืม นี่ฮะ วาบ เชื่อ นี่ครับผม อืม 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 ใครชอบแนวแบบ เออแบบเงียบๆสงบจริงเนี่ยคนไม่ค่อยพลุกพล่านคนไม่ค่อยเยอะ ที่นี่ก็ ถือว่าโอเคเลย เนี่ย ลงไปเลย ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นครึ่ง นะครับ ใกล้จะเย็นแล้ว รอให้ฝนหยุดมันคงไม่หยุดแล้วมั้งน่าจะตกทั้งวันทั้งคืนมั้งดูทรงอะ มันเป็นธรรมชาติอยู่ครับที่นี่ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ขนาดร้านค้าร้านรวงยังจะไม่ค่อยมี พวกร้านชำอะ ดีแล้วที่ว่าที่พักเขายังมีอาหารขาย มีน้ำแข็งมี น้ำดื่ม อะไรพวกนี้ครับ ยังถือว่ารอดตัวไปเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรมาไงตอนแรก โอเค เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศแค่นี้ไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่อ๋อที่นี่มีหมูกระทะด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าชุดเท่าไหร่ก็ บอกน้อง เอ่อเจ้าของ โฮมสเตย์ได้เลยครับเขา มีขายอยู่ หมูกระทะก็มี เพื่อนผม ไม่ <laughs> ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem, thoughts stung like bullets in the breeze.
But someone touching my strings and sang a song I've never heard, something so sweet. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home with no supplies. I froze all my old dreams. Let's give the past where it belongs and accept what is to come. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you. It is not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be forever.
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงตรงนะ พามาชมบรรยากาศรอบเช้าสักหน่อย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน โอ้โห ตกทั้งวันทั้งคืนจริง เมื่อวานเนี่ย เช้านี้ก็พอมีแดดหน่อยครับ เริ่มมีแดดออก ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว แต่ผมดูแนวโน้มแล้วน่าจะตกอีก <laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานนะ อ่ะ ตอนนี้ไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ หมอกก็ขึ้นบนยอดเขาก็เมื่อเช้าเยอะนะ เยอะมากเลย เยอะแบบล้อมรอบเลยฮะ เดี๋ยวสลับไปให้ดูอีกฝั่งครับ เช้าประมาณสักตีห้าหกโมง หมอกบึ้มเลย หมอกฟุ้ง อันนี้พอแดดแดดออกมันเริ่มจางๆมาแล้ว ส่วนอากาศ เมื่อคืนนอนเมื่อคืนก็ เย็นสบายดีไม่ถึงกับหนาว แต่ก็นอนได้แบบไม่ต้องใช้พัดลมอ่ะ หลับ หลับยาวเลยตื่น นอนตอนเที่ยงคืนตื่นมา เกือบเกือบเจ็ดโมงเนี่ย ถ้าใครชอบ แบบบรรยากาศแบบ ชิลๆ แบบอยู่กับธรรมชาติไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใคร ก็ ที่นี่ก็ แนะนำเลย สำหรับผมสายเงียบๆสายมาคนเดียวก็ ชอบอยู่แล้ว ได้มา ปลดปล่อยได้มาปล่อยสมองปล่อยอารมณ์ นั่ง คลื่นเน็ต คลื่นเน็ต มีนะครับ แต่ว่ามันจะขาดขาดให้หาย แต่ของค่ายแดง รู้สึกจะมีนะ เพราะผมมีสองซิมก็เมื่อคืนลองเปิด ค่ายแดงก็ มาเต็มอยู่ แต่ของค่ายเขียวก็ขาดขาดให้หายครับ แต่ Wi-Fi ของทาง ที่พักเขาก็มีให้ ไปขอรหัสกับเขาได้ครับมี Wi-Fi ให้ คนติดโซเชียลก็ไม่ต้องกังวลนะ ข้าวปลาอาหารน้ำ ที่ของดื่มเครื่องดื่มมีพร้อมทุกอย่าง น้ำคงน้ำแข็งมี นะครับหมูกระทะก็มีสั่งได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวกลับแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ก็โอ้โหนานเลยเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเนี่ยไม่ได้ออกมาเที่ยว ส่วนใหญ่จะ ไปทางสายตกปลา มากไปหน่อย วันนี้พอดีก็เลยลางานมา เลยมี เวลาได้เที่ยวนิดนึงพอลางานมาก็มีงานด่วนอีกแหละ <laughs> ขนาดลามาแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับไปทำพรุ่งนี้สรุปอยู่ได้แค่สองคืนสามคืนคืนนี้คืนนึงแต่คืนนี้คง อืมเอายังไงดีน่าจะ นอนรีสอร์ทแล้วมั้ง นะครับยังไงวันนี้ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่รับชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับกับเก้าเกพเนจรนะฮะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวคอยพบกันใหม่แล้วกันนะครับว่า ผมจะไปลุยเดี่ยวที่ไหนอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ